ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะ ในช่องมีนัสนะคะทุกคน
มี
แล้วก็อยู่กับน้องดิวณัชชานะจ๊ะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาในคลิปกินอีกแล้วนะคะแต่ว่า
อุ้ย ตกมันตก มันไม่น่ากินแล้ว
ไม่ใช่น้องก็น่ากินอยู่นี่นะคะ ทุกคนนัทเนี่ยมาพาดิวกินหมึกยักษ์นะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าหมึกทาโกะนะคะ ทาโกะยากิใช่ปะวะ
ใช่ไม่มันหมึกทาโกะอย่างเดียวไม่มียากิ
นะเติมให้ไง
โอเคแล้วแต่พี่นัทเลย
ทาโกะหมึกทาโกะนะคะ ทุกคนก็คือนี่หน้าตาน้องมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าน้องค่อนข้างดำนิดนึงเห็นปะแต่ว่าแบบควันเพราะว่ามันแบบร้อนๆเลยนะคะ
ซึ่งน้องไม่ค่อย
ทุกคนก็นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็จะพาดิวมากินนะคะ เคยกินไหมคะ
ไม่ค่ะแล้วก็ไม่คิดจะกินมันด้วยพี่นัท
<laughs> เพราะมันตัวใหญ่เหรอเราก็เลยไม่กล้ากินน้อง
ใช่มันตัวใหญ่มันเลยไม่น่ากินด้วยแหละ
ทุกคนมันแต่ว่ามันอร่อยนะพี่เคยกินแล้ว
โอเคเชื่อพี่นัทอีกรอบก็ได้เชื่อพี่นัทอีกรอบก็ได้
ใช่แล้วดิวก็จะต้องแบบลองชิมดูนะ ว่ามันอร่อยจริงๆนะ แล้วก็มันแพงด้วยนะ
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
มันแบบสองตัวนี้ประมาณ1,400มั้งมันขายเป็นกิโลน่าจะแบบว่าเป็นนั่นแหละเป็นน้ำหนักมันอะทุกคนก็ประมาณ1,400กว่าบาทนะคะสองตัวโห เอามันเป็นอะไรอะ
มันเคี้ยวมันอ่ะ
ฮะแต่น้องหัวไม่ตั้งเลยอะนี่น้องหัวตั้งด้วยดูดิ
มันไม่ โอเคได้ไม่เป็นไรพี่นัท
แล้วดูลูกกระตาน้องดิ น่าสงสารจัง
กินอยู่ดีอ่ะไม่ต้องสงสารหรอก
<laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้องกันเลยนะอ่ะ มันก็แบบว่าใช้มีดเลยนะบอกตามตรงว่า
พี่นัทกินก่อนแล้วค่อยบอกหนู
มันต้องเป็นพี่ตลอดเลยทุกคลิปเลยที่เป็นพี่ต้องชิมตลอดเลยอะ
พี่นัทต้องกินก่อน
เพราะว่าแบบเราพาน้องกินเนาะเราก็จะโอเคพี่ชิมให้คือทุกคนแบบว่าหนวดแบบเนี้ยทุกคนเคยเห็นแบบปลาหมึกอะไรนะปลาหมึกสายอะปลาหมึกสายเคยกินใช่ไหม
เคย
ที่มันแบบหัวน้อยๆแต่ว่า
แล้วก็แบบหนวดเยอะ
หนวดเยอะๆอะนั่นแหละทุกคนมันก็นะแต่นี้คิดซะว่ามันเป็นปลาหมึกสาย
ๆมันดำซะไม่น่ากินเลยเอ้ยน่ากินก็ได้พี่นัท
พันยักษ์
มันน่ากินก็ได้โอเคพี่นัทกินเลย
หมึกสายพันยักษ์นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้องกันเลยคนละจะหน่อยทุกคนจะบอกว่าไงดีมันเหมือนหางม้าน้ำเลยอันเนี้ยเห็นปะหางม้าน้ำอันใหญ่ก็กินได้มันจะกินให้ดู
ทำไมพี่นัทไม่เอาเล็กวะ เหมือนมันจะเหนียวเลยอะ
นี่ คุณถ้ากินสดๆมันน่าจะดูดปากเราน่าดูเนาะ <laughs> มันน่าจะแบบนะแบบเนี้ยแอะแอะแอะอยู่เงี้ย
ดูเขาใช้ศัพท์ดิ
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่ออะไรอ่ะชิมก่อนเดี๋ยวพี่ชิมก่อนแต่พี่เคยกินละพี่เคยกินละ ผักเพื่อเขาอะ
ยอดช่วยเขากัน
กรุบ
เหนียวไหม
นิดหน่อยเพราะน้องตัวใหญ่
ขอกินชิ้นเล็กมันดูจะเหนียวอะ
ไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้แบบเคยกินซูชิป่ะที่เขาจะมีปลาหมึกสีขาวๆม่วงๆอ่ะ
พี่นัททาโกยากิมันทาโกยากิมันอยู่ในทาโกยากิ ชี้
ไม่ใช่หมายถึงว่าซูชิไง
อ๋อโอเค
ให้มันเป็นหน้าซูชิปลาหมึกอ่ะ มันไง
โอเคอร่อยดีค่ะ
โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่
โอเคค่ะเราจะกินให้หมดนี่เลยนะคะทุกคนมาเรื่อยๆ
มันก็อร่อยดีนะแต่มันเหนียวอ่ะ
มันตัวใหญ่ไงเราก็ต้องกินจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหม มันก็ต้องกินคำเล็กๆเหมือนที่ดิวว่านั่นแหละแล้วก็กินคำเล็กๆแบบนี้นะทุกคน วันนี้แหละคือข้าวเย็นของเราถ้ากินหมดนี่ได้คือแบบ คอเลสเตอรอลจะสูงป่าวะเพราะว่าอาหารทะเลเนี้ยเขาเรียกว่าคอเลสเตอรอลมันสูงใช่ก็ยังนึกถึงภาพว่าถ้ามันยังไม่ตายทุกคน
มันคงจะดูดแบบ
คงกระดูดเจ็บน่าดูอ่ะหรือเขาไว้ใช้รักษาด้วยเคยเห็นปะแบบว่ารักษาแบบเคลือบแก้วอ่ะแบบครอบแก้วอะไรเงี้ยก็ใช้ปลาหมึกมาทำแทน
ใช้ดูดเอาเหรอ ใช้แก้วดีแล้วพี่นะอย่าละ
ถ้ามันยังไม่ตายนะเป็นแบบชีวิตจริงยังไม่ตายเจอในทะเลหรืออะไรเงี้ยโคตรกลัวเลย
ยังไม่อยู่อ่ะ
ตีบ้านแตกอ่ะ
จริง
มันคงจะแบบเงี้ย มันจะดึกอย่างเงี้ยกระดึกอย่างเงี้ย
ให้มันเป็นสัตว์ที่ตายอะดีแล้ว
ไม่ว่าเอาแบบนี้ดิ
พี่นัทอย่าตะคอกดิพี่นัทอย่าตะคอกดิ
เอาอะไรแบบนี้ดิแบบนี้เลย
โอเค
แล้วก็จิ้มแบบนี้ เอาว่ะวันนี้ไม่ใครก็ใครอ่ะ
หมายถึงอะไร หมายถึงอะไร
คุณจ้า
ดูจะไม่น่ากินต่อเลยอ่ะ กัดไม่ได้หนูกัดไม่ได้จริง
ลองกินหัวน้องบ้างไหม
มันไม่น่ากินอะหัวมันอะกินลองก็ได้
มันต้องลองถ้าของนี้มันต้องลองเร็ว กลับไป เลิศถ้ามีแบบมีเหล้าเนาะ
ชวนดูเยาวชนดู
อ๋อพอทีอันนี้ก็ข้ามไปทุกคน
โทษทีพอดีอินไปหน่อย ทุกคนดูความดำของหนังมันดิ มันไม่น่ากินอ่ะพี่นะ
เราต้มน้องนานไง หรือจริงๆแล้วเขาต้องขัดสีมันออกก่อน
ตั้งแต่ทำคลิปกินมาไม่เคยไปทำอะไรเลย ทำแล้วก็กินอย่างเดียวใช่หรอ
ใช่ป่าวะ
มันลอกได้นี่
อร่อยมากเดี๋ยวไปกินหัว กินหัวบ้าง
แล้วอร่อยจริง
ส่วนมันคงเลือดลาดดวกมา เฉือนหัวเลยนะคะทุกคนไปเลยค่ะเอ้ยง่ายอยู่นะว่าไป ข้างในน้องมีอะไรบ้าง
ประโยชน์ผู้เล่น
อะไร
ผู้เล่นผู้เล่นกินต่อ
เผ็ดเอาน้อยๆก่อนเนาะแบบเฉือนบางๆเฮ้ยน้องก็อร่อยอ่ะ
พี่นะมันไม่น่ากินเลยอ่ะ ขอลอกอันสีดำออกนะคะทุกคนเนี่ยเขาทำแบบนี้มันน่ากินมากเลย
เรียกว่าแน่นแน่นกว่าหนวดอีก
ใช่หรอ
อุ้ย เอาว่ะมันตัวใหญ่มาได้ยังไงวะสงสัย <laughs> สงสัยว่ามันตัวใหญ่มาได้ยังไงอ่ะทุกคน
นั่นก็หนวด
แน่นกว่าหนวดจริง ก็โอเคนะ
หนูความจริงเวลากินมันต้องลอกหนังวะ
มากเขาก็กินกันเลยนะพี่ว่า
ปลอบใจตัวเอง หนูชอบหัวมากกว่า
เอามา
มัน
มันเหมือนปลาหมึกจริงๆ
ไม่ตะปุ่มอ่ะอันนี้มันแบบมันยังไงไม่รู้อะ
มันไม่หลุดเลยเรื่องกับดิว ไม่รู้เรื่องเหรอที่พูดเหรอ พี่บอกว่ามันไม่หลุดลิ้นหรอกนะ
โอเคเข้าใจกัน รู้สึกว่าคลิปนี้มันจะแปลกๆนะขำทั้งคลิปเลยแบบเป็นอะไรกันวะ
มึงใส่กัญชาป่ะ
แล้วมันอย่างนั้นจริงๆ
ไม่ค่ะ มันแบบทุกคนโอ้จะร้องไห้ นี่จะร้องไห้เฉยเลย
แป๊บนึงนะ
ทุกคนบอกมึงขำอะไรกันปะ
ขำตั้งแต่เปิดคลิปแล้วอะ
เขาบอกว่า มันพูดยากเพราะว่ามันเหนียวอ่ะแล้วก็มันเคี้ยวยากมันก็เลยแบบพูดไม่ชัดลอกหนังออก
น่ากินกว่า
ใช่หรอพี่ก็ว่าได้อยู่นะเพื่อกินหนวดมันต่อไปดีกว่าเดี๋ยวนะจะลองกินแบบ ไม่สุภาพแล้วกันเนาะ
แต่พี่คิง
ไม่ต้องพูดเลยเนาะไม่ได้พูดชื่ออะไรว่าใครอ่ะพูดบอกว่าไม่สุภาพคุณรู้เลยเนาะ
ไม่ต้องพูดชื่อ พญาจ๊อบแจ๊บ
โอเค
หนูจะบอก
เลยพี่ทำให้ดูแล้วดูทำตามนะโอเคปะ
อ่ะโอเคเสียภาพลักษณ์ไปสักคลิปนึงจะเป็นไรไป
มันไม่เสียภาพลักษณ์เราหรอก
น่าตั้งแต่มาอยู่นี่พี่คิงขายทุกอย่างแล้วไม่เหลืออะไรให้เสียแล้วแหละ
พร้อม
พร้อม ในปากเค็มไม่หมดเลย
จับจับไปนะ
โอเค
จุบจับจุบจับไปนะ
พร้อมกันเลยแล้วกัน
ไม่
มันแบบมันยึกยักอะ
โอเคมันจะยักยักยักโอเค
โอเค หนึ่งสองสาม
หอมหอมหอม
ทุกคน
ทำเลย
ถ้านั่งกินข้าวอย่างเงี้ยอยู่อีสานกับแม่แม่ตบปากแล้วแม่แบบคว้างมาอย่างเงี้ยเลยอะ
ไม่พี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้พี่จริงอ่ะ
แล้วเราทำหน้าทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ ว่า เข้าไป
อันนี้ขำจริง
รู้สึกว่าปลาหมึกมันมีอะไรแปลกๆนะขำตั้งแต่เริ่มกินเลยอ่ะ
มันมีสารอะไรเปล่าวะ
แปลกๆแล้วนะความหัวมากกว่า
กินแบบจับจับจับก็อร่อยขึ้นนะว่าไป เราจะกินหมดปะวะลองกินส่วนอื่นที่ไม่ใช่แบบหนวดน้องบ้างเนาะ
ตอนไหนอ่ะ
ส่วนนี้อ่ะ
เคืองมากเลย
ส่วนนี้ ส่วนนี้ เห็นป่ะทุกคนเอาทุกคนดู
ไม่ต้องพูดก็รู้นะ
ไม่จะให้ดูไงว่าแบบน่าจะเป็นส่วนที่ปลาหมึกไว้พ่น เอา
ของหนูก็มี
อ่ะทุกคนอันตรงนี้เห็นปะ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนงวงช้างอ่ะทุกคนเห็นปะอันนี้
โอเค
มันเป็นส่วนที่ปลาหมึกน่าจะเอาไว้พ่นหมึกดำใช่ไหม
ใช่หรอ
หำปลาหมึก
โอเค
มาลองตัดเลยแล้วกัน
พี่นัทกินอะไรหนูไม่กิน
เฮ้ยเอาดิว
พี่นัท
พี่ลองดูต้องลอง
อ่ะโอเคมา
โอเค เอาวะมันกินได้หมดแหละขึ้นชื่อว่าของกิน
เหรอ
เป็นไรไปเข้าไปโรงพยาบาล
หนูไม่ไกลไม่ไกลหรอก
อ่ะเนี่ยคน
อันนี้คือฟันปลาหมึก
อันนี้คือที่จะให้จะกิน ไหนคือฟัน ใช่หรอแล้วน้องกินเวลาน้องกินอาหารคือจากตรงนี้หรอ
หนูไม่รู้หนูให้ปลาหมึก ไม่หนู
โอเค
อยากรู้
พี่ว่ามันคงจะแข็งดู ตอนนี้เราจะไม่อยู่ในคลิปกินแล้วนะคะจะอยู่ในคลิป
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์กูว่าจะโดนมือเจ้าของอะ
ไม่โดนไม่โดน
ก็มันแข็งทุกคนมันจะเป็นแบบเนี้ยข้างหลังอะ
เหมือนมันเป็นปากมันเลยอะค่ะ
ดำๆอะค่ะดำๆตรงเนี้ย
ปากมัน
อีมันมีน้ำสีขาวออกมาด้วย
โอเคงั้นนะพับมันไว้ที่เดิม พับมันไว้ที่เดิม อาจจะเป็นน้ำที่เราต้มไว้ไง
อ๋อ
เออไงอ่ะ
อสุจิปลาหมึก
ผ่านนี้มา ผ่านนี้มาผ่านนี้มา
พี่นะมันไม่อันนี้ยิ่งไม่น่ากินใหญ่เลยอ่ะ
ก็ต้องลองของแปลก
มันเหมือนหอยงวงช้างอะ
ฮะ
เหมือนหอยงวงช้างอะ
ฮะ
หอยงวงช้าง
เป็นไงหอยงวงช้าง
มันจะเป็นเหมือนอย่างนี้แหละมันเป็นจุกอย่างเงี้ย
ใช่หรอ
เนี่ย
หอยงวงช้างเหมือนหำอ่ะ
ใช่หรอเฮ้ยไอ้จ๊อบบ้า
เหมือนพี่คิงเลยชอบดึงเข้าแต่เรื่องแบบเนี้ย
เออ
จริง
แต่มันก็เหมือน
โอเคนะ เออเดี๋ยวจะลองกินแตงกวานี้นะคะทุกคนเอาวะ
นี่กินก่อนเลย
โอเคได้
วิตะกึบเสียงแบบ
อืม ได้ เนาะ มันไม่คาวไม่เหนียวไม่
อร่อยกว่าหัวอีก
เอออร่อยกว่าหัวก็อร่อยกว่าหนวดอ่ะมันเหมือนแบบว่า
มันควรมีหลายอันในตัวหนึ่ง <laughs> มันมีอันเดียวอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้น้องมีแค่อันเดียวก็พอน้องมีเยอะไม่รู้จะออกทางไหนละ
น้องก็เลยไอเทมแต่อร่อยนะ
เขาเรียกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเออช่างมันเถอะนั่นแหละทุกคน
โอเค
และอีกอย่างนะคะทุกคนใครพอรู้บ้างว่ามันตัวผู้หรือตัวเมียดูจากตรงไหน ดูจากตรงไหนว่ามันตัวผู้ตัวเมีย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าดูไม่เป็นดูไม่ออก
ใช่แต่หนูอยากรู้ว่าทำไมมีน้ำสีขาวออกมา
เฮ้ยเราว่าเรากินไหม อะไรอะ
อี
เพื่ออะไรอะดิว
เอ้ามันดังเอ้ยอะไรเข้าตาเฮ้ยมันเป็นไอ้นี่จริงๆพี่นัท
เอา
ปากมัน
เปลี่ยนสายตากูด้วยกูว่าเนี่ย คือต้องลอกหนวดออกตลอดต้องลอกสีออกตลอดใช่ไหมถึงน่ากิน
ไม่ อย่างนั้นไม่น่ากินอ่ะ
โอเค
หืม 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 ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร
เพื่ออะไรเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันนะพอทำปุ๊บก็ไม่เข้าใจว่าไอคิงมันอร่อยตรงไหน
เออจริงพี่คิงบอกกินแบบนี้มันจะอร่อยกว่า
เออว่าอร่อย
แซ่บ
แบบ พอค่ะอิ่ม อ่ะอยากกินหัวก็ไปยกให้
แล้วดูหัวเขาที่เขายกให้ดิวนะทุกคน โอเคพี่นัทโอเค
เพราะทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
พี่ไม่ได้กัดนะพี่ใช้แบบมีดเฉือนๆเอาโอเคค่ะทุกคนก็เนี่ยปลาหมึกได้ลองกินแล้วเนาะโอเคไหมเหมือนก็ปลาหมึกทั่วไปอ่ะแต่แค่แบบเนื้อแน่นหน่อยแล้วก็ตัวใหญ่นะคะทุกคนแล้วก็แพงก็คือ
โอเคค่ะ คนแก่ไม่น่ากินได้หรอก
กินแบบปลาหมึกธรรมดาดีกว่าหมึกกล้วย
หมึกสาย
หมึก อะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะทุกคนอย่าเอาแบบเงินมาซื้อแบบหมึกอะไรพวกนี้กินเลยจริงๆเพราะว่าเนี่ยมันก็กินไม่หมดนะคะ
กินยาก
ใช่
ไม่ต้องคนฟันดีด้วยกินอ่ะ
มันแบบเนื้อมันแน่นมากแต่ว่าคือแบบ น้องสวยนะว่าไปถ้ามันเลี้ยงแล้วมันเอามาอุ่งได้นี่เลี้ยงเลย <laughs> คือเลี้ยงมาทุกอย่างแล้วไงเข้าใจไหม
จะทุกอย่างแล้วจริงๆกิ้งก่า
ทั้งแมวทั้งปลาอ่ะตู้ปลาไหนจะกิ้งก่าอีกกะทิอ่ะเออเนี่ยแล้วก็ปลาหมึกนะ ถ้ามันอ้อนหน่อยถ้ามันยังไม่ตายใช่ไหมมันอ้อนหน่อยมันก็จะทำมันจะเอาหนวดมันจะเอาหนวดมาทำอย่างนี้พี่ที่คอพี่ใช่ป่ะ ข้างนี้แล้วคอข้างนี้
มันก็จะพัน มันก็จะ
<laughs> ดิวมันก็จะผ่านคอเราแล้วก็ตายไปเลยนะหายใจไม่ออก ดูดิว
พุ่งออกมาจากปากเลย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องไปแล้วนะจะเก็บไปทำเมนูอื่นนะคะทุกคน
คลิปนี้ไม่โพสได้ปะ ทำตัวแบบไอ้นี่มากเลยอะ
มันอาจจะแบบคลิปนี้มันจะแบบไร้สาระนิดนึงนะขำทั้งคลิปเลยทุกคนแต่มันก็ โอเคค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์กันมาเยอะเนาะแล้วก็อยากทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปแกล้งคลิปกินหรืออะไรอย่างนี้เนาะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยนะกด subscribe ด้วยถ้าอยากดูคลิปต่อไปโอเคป่ะโอเคบ๊ายบาย